เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2566 เวลา 15 นาฬิกา ที่อนุสาวรีย์วีรไทย ค่ายกฤษศรีวราอำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร พลตรียงยุทธ ขันทวีผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 เป็นประธานตรวจสภาพความพร้อมรบสัปดาห์แห่งความพร้อมรบในสนามประจำปี 2566 ตามที่กองทัพภาคที่ 2 ได้กำหนดจัดสัปดาห์แห่งความพร้อมรบในสนามประจำปี 2566 เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของหน่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของร่างกายให้กับกำลังพล ทดสอบความพร้อมของยุทโธปกรณ์ ประสิทธิภาพของเครื่องมือติดต่อสื่อสาร อีกทั้งแสดงออกถึงลักษณะความเป็นผู้นำของผู้บังคับหน่วย และให้หน่วยเหนือมีข้อมูลความพร้อมรบเพื่อประกอบในการพิจารณาภารกิจ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 ได้กล่าวให้โอวาทเพื่อเป็นแนวทางการปฏิบัติของกำลังพล พร้อมพบปะกำลังพลสร้างขวัญกำลังใจในการสู้รบตลอดจนความเชื่อมั่นในตัวเอง และกำลังพลในหน่วยทีมประชาสัมพันธ์มณฑลทหารบกที่ 29 รายงาน